สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ แปด ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ เก้า กับ ห้า สาม กับ หนึ่ง เนาะ ที่จริงเราจะจับ เก้า กับ หนึ่ง ละ แต่ที่จริง หนึ่ง เรามาลงสามัคคี V เนาะ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า อันนี้มีเบิ้ลเด้อ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด แล้วก็ สอง เก้า ห้า นะคะ จับคู่ก็ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง ห้า สาม สาม ห้า เก้า ห้า ห้า เก้า นะ ต่อไปสามัคคี V หนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สาม หก สี่ หนึ่ง สาม แล้วก็ สี่ สาม หก นะคะ จับคู่ก็ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง สาม สี่ สี่ สาม นะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ ลาว วี ไอ พี ก็เอาเจ็ดมาใส่ก็ หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม อย่าลืมกดไลค์นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ